สวัสดีทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปนี้ก็เป็นเปิดแพ็คอีกแล้วนะครับ แต่รอบนี้เป็นแพ็ค campaign bag นะครับผม ก็หนึ่งเลขสองนะ campaign bag ถามว่าได้ลุ้นอะไรก็ได้ลุ้น FUT กัปตัน นะได้ลุ้นตัว Future Star นะครับ ได้ลุ้นตัว FUT Birthday นะครับ ก็มีตัวน่าลุ้นน่าลุ้นอยู่หลายอยู่นะครับ แต่ว่าเรามาดูกันว่าเราจะได้ใครและ rate มันจะดีแค่ไหนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำก็ดู rate กันไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะหาอะไรมาบังซะหน่อยนะครับ อันนี้เราก็เตรียมไว้แล้ว นะ เราก็จัดมาสองซอง เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะคุ้มหรือว่าจะแตกกันไปครับ มาดูซองแรกกันเลยไปครับ เรามาดูที่ใบซ้ายครับ เป็นใคร เราตอนแรกดูก่อนว่าเป็นการ์ดอะไรนะครับ ถ้าการ์ดอย่างนี้เป็นฟุตกัปตันแล้วนะ ผมว่า ถ้าการ์ดแบบนี้ดูจะเป็นฟุตกัปตันนะครับ สีน้ำเงินน้ำเงิน อ่า ฟุตกัปตันเลขเก้ามา stat หน้าการ์ดเหมือนจะเป็น อาร์เซนอลหรือเปล่านะครับ ถ้าอาร์เซนอลเนี่ย เฮ้ยได้ลุ้นอยู่นะครับ ได้ลุ้นอยู่ มาเปิดเลยแล้วกันครับอาร์เซนอล ไปครับ พึบลากาเซตโอ้โห ได้เรื่องนะ ถ้าลากาเซตถือว่าได้เรื่องอยู่นะครับ ลากาเซต แล้วมันใช้งานได้แล้วก็ ราคามันก็ถือว่า โอ้โห มันมีตัวเป็นตัวมีราคาอยู่นะครับ มาดูใบที่สองครับ <coughs> จะเป็นใครครับใบที่สอง ฟุตกัปตันอีกแล้วเหรอ ถ้าฟุตกัปตันเนี่ย ถ้าตัวที่เราอยากได้เลยก็ต้องมาเซโลใช่ปะ ฮะมาดูก่อนว่าจะเป็นใครนะครับ เลขเก้าหรือเปล่า เลขแปด แบบนี้ และเป็นธงชาติเหมือนจะเป็นเยอรมันนะครับ อืม ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับงั้นเราเปิดเลยแล้วกันนะครับ นะ เขาคนนั้นคือ เฮกเตอร์นะครับ ซองแรกเนี่ยออกมาเป็นลากาเซตกับเฮกเตอร์ แล้วเราก็ต้องเลือกลากาเซตอยู่แล้วนะครับนะครับ ทั้งด้วย rate แล้วก็ราคานะครับ ไป จิ้มมาก่อนนะครับ ซองแรกลากาเซต นะครับ <coughs> มาเรามาดูกันซองที่สองนะครับ ซองแรกลากาเซตไปแล้ว ซองนี้ จะคุ้มหรือเปล่า เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะผม ไปครับ เปิดไปแล้วมาลุ้นใบซ้ายก่อนจะเป็นการ์ดอะไร การ์ดแบบนี้ เหมือนจะเป็น Future Star นะครับ ก็มีตัวเด็ดๆหลายใบเหมือนกันนะ ตัวไม่เด็ดก็เยอะเหมือนกันนะครับ Future Star ดูสีธงชาติอะไรกันก่อนนะครับ ธงชาติเนี่ย เหมือนจะเป็นฮอลแลนด์หรือเปล่านะครับ แต่ rate เนี่ยแปดสิบนะครับ หน้าการ์ดเดี๋ยวเราเลื่อนอีกนิดนึง อืม ดูจะไม่ค่อยดีผมว่าเปิดเลยแล้วกันนะ เดาไม่ถูกเหมือนกันนะว่าเป็นใครนะครับผม ไปเลย โอ้โห rate แปดสิบหกครับ ชื่ออ่านว่าอะไรกักโปหรือเปล่านะของ พี เอส วี ใบนี้ไม่รอดแล้วนะครับ มาดูอันใบที่สองนี่ยังไงนะครับผม จะเป็นการ์ดอะไรก่อน ฟุตกัปตันอีกแล้ว โอ้ย ยังมีลุ้นมาเซโลอีกเครือกหนึ่งนะ อืม เก้าสิบ โอ้โห เก้าสิบหมดเลย แต่ว่าแต่ข้างล่างเหมือนจะเป็นเจ็ดสิบนะครับ ฝรั่งเศสอีกแล้วเหรอ เออ อืม ฝรั่งเศสแต่เหมือนจะเป็นตำแหน่งโกคิกหรือเปล่านะครับ โกคิกมันก็มีคนเดียววะ ยอริสใช่ไหม เปิดเลยแล้วกัน อ่ะ ไปครับ ยอริส เก้าสิบสอง โอ้โห ถ้างั้นสองแพ็คนี้ เราล่อตัวอยู่นะครับ แพ็คนี้เรียกยอริสนะครับ ก็ผลประกอบการเราสองซอง ลากาเซต ยอริส ก็โอเคอยู่นะ campaign bag อีกสองซองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ เมื่อกี้ก็ได้ลากาเซตกับยอริสไปใช่ไหม เดี๋ยวมาดูสองซองนี้ว่าจะได้ใครนะครับ ไปครับ ซองแรก ไปครับ ใบแรกเป็น Future Star นะครับ Future Star โห เอาจริง Future Star แอบลุ้นลำบากนิดนึง มาดูนะครับว่าตัวนี้จะเป็นใครนะ rate แปดสิบ นะครับ เหมือนจะเป็นเลสเตอร์ซิตี้กองหน้าเปิดเลยครับ ดาก้าครับ แปดสิบแปด โอ้โห ไปดูใบที่สองกันครับ เป็นใคร Future Star อีกแล้วเหรอ โอ้โห โอ้โห rate แปดสิบ นะครับ ทีมชาติเดนมาร์ก ซามโดเรีย เขาคนนั้นคือ ดามกาดครับ rate แปดสิบเก้า ดามกาดมาก่อนนะครับ ใบแรก <coughs> เอาดามกาดมาก่อน มา ซองแรกก็ถือว่าแตกไปนะครับ มาลุ้นกันซองที่สองนะครับ ซองนี้ จะแก้ตัวได้ไหมไปดูกันเลยครับ อ่า เป็น FUT Birthday แล้วนะครับ เจ้าตัวเจ้าของ ไอ ดี เขาอยากได้ตัว FUT Birthday มาดูตัวนี้ FUT Birthday คนนี้เขาเป็นใครครับ โอ้โห สเปน แอตเลติกบิลเบา แบ็กซ้าย ยูริ เบอร์ชีเช่ครับ อือหือ เอา มาลุ้นใบนี้กันครับ มันจะทำให้ซองนี้รอด อ่ะ เป็น FUT Birthday อีกนะครับ โอ้โห rate แปดสิบ สเปอร์ ซี บี เรียบร้อยครับ อ่ะ ดาวิสัน ซานเชส rate แปดสิบเก้า โอ้โห นะเราเลือกซานเชสไปแล้วกัน นะ โอเคครับ ก็ rate ของ campaign bag สี่ซองก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ใครยังไม่ทำก็ ลองดูเอาเองนะครับว่า จะจัดหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม